แนวคิดของรัฐบาลชุดนี้ออกมาแล้วชัดเจนนะคะเรื่องของการจัดเก็บภาษีผู้ที่มีฐานะร่ำรวยหรือว่าภาษีมรดกแล้วความหมายของภาษีมรดกที่ว่านี้คืออะไรแนวทางในการจัดเก็บจะนำไปสู่อะไรวันนี้คิดยกกำลังสองกับอาจารย์สมเกียรติ ตั้งกิจวานิชค่ะก่อนอื่นคงต้องอธิบายก่อนนะคะว่าภาษีมรดกคืออะไรคะอาจารย์
ใช่ครับภาษีมรดกก็คือภาษีที่รัฐบาลนะครับจะจัดเก็บจากคนที่รับมรดกนะครับเมื่อผู้ให้มรดกนั้นเสียชีวิตไปนะครับหรือจัดเก็บเมื่อผู้ให้นะครับยังไม่ตายแต่ว่าหลังจากนั้นตายไปในเวลาอีกไม่นานเช่นไม่เกินสองปีนะครับภาษีมรดกนั้นจะเก็บจากทั้งคนธรรมดาคือพวกเราถ้าเราได้รับมรดกหรือเก็บจากบริษัทบริษัทห้างร้านนิติบุคคลที่ได้รับมรดกเช่นเดียวกันพอมิฉะนั้นแล้วถ้าเก็บจากคนทั่วไปแต่ไม่เก็บที่บริษัทคนที่ให้มรดกก็จะหันไปให้ที่บริษัทนะครับภาษีมรดกนั้นจะเก็บจากอะไรจะเก็บจากมรดกที่เป็นทรัพย์สินนะครับที่หักด้วยหนี้สินแล้วทีนี้ทรัพย์สินที่จะเอาไปเก็บภาษีมรดกนั้นไม่ใช่ทุกชนิดนะครับส่วนใหญ่จะเป็นทรัพย์สินที่รัฐบาลตรวจสอบได้คือมีการจดทะเบียนนะครับเช่นที่ดิน หุ้นที่มีการจดทะเบียนนะครับพันธบัตรเงินฝากธนาคารนะครับหรือว่าทรัพย์สินอื่นที่จะประกาศออกมาว่าจะเก็บอะไรบ้างนะครับ อันนี้ก็เป็นชุดแรกนะครับกฎหมายเกี่ยวกับภาษีชุดแรกของรัฐบาลประยุทธ์นะครับที่จะจัดเก็บและจะมีการปฏิรูปภาษีตามมาอีกหลายตัวภาษีที่ดินนะครับภาษีสัมปทานมิตรภาษีต่างๆที่จะมีการปรับปรุงแก้ไขกันครับ
ค่ะ แล้วสำหรับภาษีมรดกนี่เจ้าสัวในไทยว่ายังไงบ้างคะ
หม่อมราชวงศ์ปรีดียาธรนะครับท่านรองนายกรัฐมนตรีนะครับท่านก็เคยให้สัมภาษณ์ไว้นะครับว่าเราจะเก็บภาษีมรดกที่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับท่านบอกว่าได้พูดคุยกับเจ้าสัวแล้วนะครับเจ้าสัวบอกว่าถ้าอยู่ในอัตรานี้คือ สิบเปอร์เซ็นต์ พวกเขายินดีจ่ายนะครับ
แสดงว่าทำความเข้าใจกันไว้เบื้องต้นแล้ว
ครับวันนี้เราคงมาดูว่าทำไมเจ้าสัวถึงไม่กลัวกันนะครับแต่ก่อนอื่นคงต้องมาทบทวนกันก่อนว่าเก็บภาษีมรดกไปเพื่ออะไรกันนะครับแน่นอนครับว่าการเก็บภาษีใดๆก็เพื่อหารายได้เข้ารัฐนะครับแต่ว่าภาษีมรดกนั้นเป็นภาษีพิเศษนะครับที่พูดกันไว้ว่าเก็บมาเพื่อลดความเหลื่อมล้ำของคนในสังคมนะครับก็คือพ่อรวยนะครับยกมรดกให้ลูกลูกไม่ต้องทำงานทำการอะไรไม่ต้องมีความสามารถก็อยู่ฐานะร่ำรวยได้ยกต่อให้หลานซึ่งเอาแต่เที่ยวเตร่นะครับไม่ทำงานทำการก็ยังรวยได้นอกจากนี้นะครับคนก็จะรู้สึกว่าถ้าขืนสะสมความมั่งคั่งไว้นะครับไม่เอาไปใช้เนี่ยจะถูกเก็บภาษี ก็เอาไปใช้ซะก่อนก็จะกระตุ้นให้เกิดการบริโภคเศรษฐกิจเติบโตในระยะสั้นนะครับและที่สำคัญในต่างประเทศก็จะพบว่า เมื่อมีการจัดเก็บภาษีมรดกนะครับองค์กรที่เป็นองค์กรสาธารณกุศลเช่นมูลนิธิต่างๆนะครับจะได้เงินบริจาคเพิ่มขึ้นเพราะว่าเป็นองค์กรที่จะถูกยกเว้นจากภาษีมรดกครับ
ค่ะแล้วถ้าเกิดจะจัดเก็บจริงๆต้องต้องคิดเป็นสัดส่วนเป็นอัตราเท่าไหร่คะ
ครับภาษีมรดกในประเทศไทยนะครับจะเก็บอยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับของมูลค่าสุทธินะครับนั่นก็คือเอาทรัพย์สินหักด้วยหนี้สินแล้วนะครับและจะไม่เก็บในส่วนที่ต่ำกว่าห้าสิบล้านบาทพูดง่ายๆก็คือสมมุติว่า มีใครยกมรดกให้นะครับในมูลค่าหกสิบล้านห้าสิบล้านบาทนั้นไม่เสียเก็บกันอยู่ที่ส่วนที่เกินก็คือสิบล้านบาทนะครับและมีการยกเว้นให้กับผู้รับมรดกที่เป็นคู่สมรสเพราะฉะนั้นสามีเสียชีวิตยกมรดกให้ภรรยาภรรยาไม่ต้องเสียภาษีมรดกนะครับ ถ้าเป็นการยกให้องค์กรสาธารณกุศลนะครับเช่นมูลนิธิต่างๆมูลนิธิที่รับมรดกนั้นก็ไม่ต้องเสียนะครับถ้าเป็นเกษตรกรยกที่ดินให้ลูกนะครับที่ดินก็เป็นมรดกอย่างหนึ่งถ้าที่ดินมูลค่าเกินห้าสิบล้านแต่ถ้าเป็นเกษตรกรก็ยังถือว่าได้รับการยกเว้นนะครับแล้วถ้าดูนะครับเปรียบเทียบประเทศไทยนะครับภาษีมรดกเราอยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับในส่วนที่เกินห้าสิบล้านบาทนะครับแต่ถ้าเป็นต่างประเทศนะครับเช่นสหรัฐอเมริกาภาษีเริ่มตั้งแต่มรดกก้อนเล็กๆนะครับแล้วอัตราเพิ่มขึ้นเป็นขั้นบันไดไปเรื่อยๆนะครับหรือ สหราชอาณาจักรนะครับเริ่มกันที่มูลค่าต่ำพอสมควรแล้วเก็บที่อัตราสูงสุดถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นเทียบกันแล้วนะครับประเทศไทยเป็นประเทศที่เพิ่งเริ่มจัดเก็บภาษีมรดกและเก็บอัตราที่ต่ำกว่าอัตราของประเทศต่างๆครับ
ประเทศอื่นนี้อัตราการเก็บเป็นสัดส่วนประมาณเท่าไหร่คะ
ได้จริงๆนะครับไม่ค่อยสูงเท่าไหร่อย่างเช่นที่เกาหลีใต้นะครับเป็นประเทศที่ขึ้นชื่อที่สุดแล้วเรื่องภาษีมรดกก็ได้รายได้จากภาษีมรดกเพียง หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ ของรายได้จากภาษีทั้งหมดของรัฐบาลเกาหลีนะครับในประเทศอื่นยิ่งได้น้อยนะครับเช่นอเมริกาได้เพียง ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์ สิงคโปร์ได้เพียง ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของที่จะได้เท่านั้นนะครับพูดง่ายภาษีมีหมื่นหนึ่งได้จากภาษีมรดกเพียงบาทเดียวกรณีของสิงคโปร์ครับ
แสดงว่าไม่เป็นที่นิยมแล้วสิคะสำหรับการจัดเก็บภาษีมรดกค่ะ
สาเหตุที่เก็บได้น้อยนะครับคุณณัฐฐาครับเพราะว่าภาษีมรดกนั้นมีวิธีการหลบเลี่ยงได้ง่ายดายนะครับและที่จะมาเล่าให้ฟังต่อไปนี้คงไม่ได้เป็นการสอนจระเข้ว่ายน้ำเพราะว่าจระเข้คงว่ายน้ำเป็นอยู่แล้วนะครับเพียงแต่มาเล่าให้ฟังว่าในต่างประเทศพอมีภาษีมรดกเขาหนีภาษีหรือหลบเลี่ยงภาษีกันอย่างไรนะครับยกตัวอย่างนะครับวิธีแรกภาษีมรดกนั้นจัดเก็บกับทรัพย์สินที่จดทะเบียนนะครับเช่นหุ้นเช่นเงินฝากธนาคารหรือว่าที่ดินถ้าเกิดเป็นทรัพย์สินที่ไม่มีการจดทะเบียนเช่นทองคำนะครับหรือเพชรอัญมณีต่างๆนั้น ไม่ได้ถูกเก็บคนก็จะโยกเงินที่อยู่ในบัญชีธนาคารมาซื้อเพชรและยกเพชรให้ลูกแทน วิธีแบบนี้ยกเพชรยกทองให้ก็ไม่ถูกเก็บภาษีหรือขายสมบัติให้ลูกนะครับทำเป็นขายกันจริงๆคือยกให้แหละครับแต่บอกว่าให้ผ่อนส่งหนึ่งร้อยปีในอัตราที่ต่ำมาก อย่างนี้ก็ไม่ใช่เป็นการยกมรดกให้นะครับหรือกรณีประเทศไทยนะครับยกเว้นให้เกษตรกรเพราะฉะนั้นก็อาจจะมีคนทำตัวเป็นเกษตรกรก็จะมีเกษตรกรที่ไม่ใช่เกษตรกรตัวจริงโผล่ขึ้นมานะครับหรือบางคนนะครับอาจไปใช้วิธียกที่ดินตาบอดให้ลูกนะครับซึ่งเสียภาษีแต่ว่าที่ดินตาบอดมูลค่าไม่สูงพอตัดถนนภายหลังหลังจากเสียภาษีจบไปแล้วนะครับมูลค่ามันก็จะสูงขึ้นมาก็เป็นวิธีที่ถึงหลบภาษีไม่ได้ทั้งหมดแต่ก็หนีภาษีได้เยอะพอสมควรครับ
แล้วในประเทศอื่นถ้ามีวิธีการคล้ายๆกับการเลี่ยงภาษีแบบนี้แต่ละประเทศยังใช้กันอยู่ไหมคะ
ก็จึงเป็นประเด็นปัญหานะครับว่าในหลายประเทศนั้นจึงเลิกภาษีมรดกไปแล้วนะครับเช่นแคนาดานะครับเลิกไปตั้งแต่ปี หนึ่งพันเเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง นะครับเพราะว่าหันไปใช้ภาษีอื่นที่จัดเก็บได้ง่ายกว่าแทนนะครับนอร์เวย์นั้นเลิกภาษีมรดกโดยบอกว่าเพราะว่าต้องการส่งเสริมธุรกิจครอบครัวครอบครัวทำธุรกิจมาแล้วนะครับร่ำรวยมั่งคั่งมาแล้วถ้าเก็บภาษีมรดกคนก็ไม่อยากทำธุรกิจกันนะครับสิงคโปร์ก็ต้องการดึงดูดการลงทุนจากต่างประเทศก็เลิกภาษีมรดกนะครับประเทศต่างๆหลายประเทศจึงเลิกภาษีมรดกไปแล้วในขณะที่ประเทศไทยกำลังจะเอาภาษีมรดกมาใช้กันครับ
นั่นสิคะแล้วถ้าเกิดไทยเอาภาษีนี้มาใช้จริงๆเนี่ยควรจะต้องทำยังไงให้มีประสิทธิภาพมากที่สุดคะ
ก็คงทำได้ยากพอสมควรนะครับเพราะภาษีมรดกเป็นภาษีที่หลีกเลี่ยงได้ง่ายนะครับอย่างไรก็ตามนะครับก็คงให้เครดิตรัฐบาลนะครับว่าภาษีมรดกนะครับแม้จะจัดเก็บได้ยากแต่ก็เป็นสัญลักษณ์ที่ดีนะครับที่รัฐบาลต้องการลดความเหลื่อมล้ำของคนในสังคมนะครับแต่ว่าประเด็นก็คืออย่าไปหวังมากว่ามาตรการนี้จะได้ผลควรมองเป็นแค่สัญลักษณ์เท่านั้นนะครับควรจะใช้มาตรการอื่นที่ได้ผลมากกว่านะครับเช่น ทุกวันนี้นะครับคนที่มีสตังค์ไปซื้อหุ้นไปซื้อกองทุนที่เรียกว่า แอล ที เอฟ นะครับได้รับการยกเว้นภาษีเยอะแยะเลย แล้วคนที่ซื้อหุ้นส่วนใหญ่ก็คือคนที่ฐานะดีกว่าวิธีแบบนี้ทำให้เกิดความเหลื่อมล้ำนะครับในการได้รับการยกเว้นภาษีในการลดหย่อนภาษีนะครับ หรือไปเก็บภาษีแบบอื่นที่จะเก็บได้ง่ายกว่าเช่นภาษีที่ดินภาษีสิ่งปลูกสร้างต่างๆนะครับและที่สำคัญนะครับการลดความเหลื่อมล้ำที่ได้ผลที่สุดก็คือการทำให้คนมีโอกาสเพิ่มขึ้นโอกาสนั้นสร้างขึ้นด้วยโอกาสทางการศึกษาถ้าจัดการศึกษาที่มีคุณภาพอย่างทั่วถึงนะครับไม่ต้องไปวิ่งเต้นไม่ต้องไปจ่ายแปะเจี๊ยะกันนะครับเพื่อเข้าโรงเรียนดีๆก็มีโอกาสลดความเหลื่อมล้ำของคนในสังคมได้ครับ
เอาละค่ะก็เป็นเรื่องของการแนวทางการใช้ภาษีมรดกนะคะซึ่งอาจารย์ก็มองว่าเป็นเรื่องของสัญลักษณ์แต่ว่าอย่างน้อยก็เป็นการเริ่มต้นที่ดีนะคะเพื่อที่จะพยายามลดความเหลื่อมล้ำเหลื่อมล้ำในสังคมค่ะวันนี้ขอบพระคุณอาจารย์มากค่ะ